ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ตอนนี้กฎใหม่เราต้องทำผ่านโฆษณาในสตรีมก่อนใช่ไหมคะ คือจะแจ้งงี้นะคะว่าช่องของคุณถ้าคุณเน้นทำคลิปสั้นนะคะ คลิปสั้นก็จะผ่านโฆษณาใน reels ก่อน แต่ถ้าช่องของคุณ ชอบไลฟ์สด หรือว่าลงคลิปยาวนะคะ คุณก็จะผ่านโฆษณาในสตรีมก่อนนั่นเองนะคะ อยู่ที่ว่าช่องของคุณทำคลิปอะไรนะคะ ถ้าทำคลิปสั้นก็จะผ่านโฆษณาใน reels ก่อน หรือถ้าทำคลิปยาวหรือว่าชอบไลฟ์สดนะคะ ก็จะผ่านโฆษณาในสตรีมนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเชื่อนะคะ เราไปฟังช่องอื่นๆที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำคลิป reels เราต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝาก เป็นความรู้แล้วก็ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ ให้กับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ